โอเคครับผมก็กราบสวัสดีครับผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมเนื้อนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับผมกับเกม One Punch Man นะครับ นี้นะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวเรื่องของ Phoenix Man นะครับผม ก็กำลังจะเข้าเซิร์ฟแล้วนะครับผมก็ ตอนเนี้ยตัวเนี้ยมาแล้วนะครับ ก็ ใครที่อยากได้ skin แมนเนี่ยก็ขอแนะนำให้เก็บเพชรนะครับอย่าเหลือหนึ่งเหมือนผมนะครับ <laughs> ไป คือผมปั้นอะตอมิกจนสุดมากตอนนี้ เกลือทุกวัน <laughs> เนี่ยไอ้ใบเหลียงอ่ะมันสุ่มหรอกเกลือ นะครับ เนี่ยตอนนี้อะตอมิกผมก็พลังสองหมื่นแหละ สองหมื่นหกนะครับ ไป อันนี้ก็ ชิวๆครับผม นี่แหละ มา เราจะลองสู้กับกระบองเหล็กกัน เราจะใช้คอ เราจะใช้คอจีนะ โห แบบนะ ไปลุยกัน ก็ไม่ได้เจอกันเนี่ยแล้วคุณก็น่าจะเปิดเทอมมาแล้วนะครับผม ผมก็ด้วยนะครับ วันนี้ประเด็นหลักของเราก็คืออะตอมิกเท่านั้นนะครับ มาดูกัน ไป สองหมื่น เจ้าหักไป ตายหรือเปล่าครับผมไปดูวัด ไม่ตาย มันทองตายตัวนึง มาแล้ว มันมาแล้ว อ่ะจริงๆถ้ามีกระบองเหล็กในสนามเนี่ยผมสู้ไม่ได้นะ อือหือ อือหือ โคตรแรง น่าจะสู้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่สู้ไม่ได้จริงๆทุกคน พลังผมเพิ่ง อันนี้เป็นไอดีใหม่นะครับผม <coughs> เออ ยังไม่เสร็จ เออ ลืมบอกเลยนะครับผม ถ้าตอนแรกๆตอนที่ทำ YouTube นะผมจะลงคลิป อาร์ โอ วี ใช่ไหม แต่ว่าตอนนั้น อาร์ โอ วี ผมเป็นอะไรไม่รู้นะผมทำให้ลงไม่ได้นะครับ ซึ่งคลิป อาร์ โอ วี จะมาพรุ่งนี้แน่นอนนะครับผม ย้ำนะครับว่าแน่นอน จะมานะ ดูกันว่าตายทั้งทีมไหม อือหือเก็บสาม เออทุกคน อืม อืม โอ้ย ก็ผมก็อยากมีอะไรจะถามทุกคนด้วยนะครับผมว่า ทุกคนเล่นวันพันแมนเนี่ยมีตัวละครอะไรกันบ้างนะครับผม คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ แล้วทุกคนอยู่เซิร์ฟอะไรนะครับผม ก็ ผมจะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับผม อันนี้เล่นได้ทุกคนเลยนะครับผม แต่เขาจะมีเกมนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็คือเกม Roblox นั่นเองนะครับผม คนที่รู้จัก Blox Fruits ใครรู้จักมั่งก็ ผมจะทำการแจกผลนะครับผม เป็นผลปีศาจนะ ใครที่อยากได้เนี่ย ก็เข้ามาทุกวันเลยครับผม ถ้าคุณไม่เจอผมในเกาะเนี่ยเวลประมาณเวลห้าหรือเกาะเก้าสิบเนี่ย ก็ผมก็อาจจะ ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟนั้นนะครับผม แต่ใครคนอันนี้คือให้คนที่ เขาเพิ่งเริ่มเล่นเท่านั้นนะครับผมก็คนเวลสูงๆก็ผมจะไม่ให้นะครับ นะผมจะมีกิจกรรมมาให้นะครับ ให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กระดิ่งเพื่อกดติดตามด้วยนะครับผม ทำอะไรดีเนาะ ช่วงกิจกรรมหมดแหละ <coughs> Ready? ไม่พออีก ไม่พออ่ะ ไม่ไม่พอ มาเก็บไว้ก่อนพวกนี้ เจสนาก็เก็บไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่ง ก็ดูกันว่าเราจะใช้ตัวอะไรกัน มาจัดทีมกันก่อน คอมันคอเด็กเดียวว่ะ มาทีมไปลุย ไม่ไหวจริงๆ จัดทีมใหม่แล้วกันไป จัดทีมผิดอีก ท้อจริงๆจัดทีมผิดนะ <laughs> อืม ถ้าเป็นโคเด็กดีไหม โคซอมบี้มันมันก็น่าจะดี อ่ะ ลุย ยาวๆนะครับผมแป๊บนึง โอ้ ก็อยากจะบอกว่า ซีรีส์เนี่ย ก็ ยังสร้างแบบไม่เสร็จเลยนะครับผมเพราะว่า พวกมันไม่ค่อยมีเวลาว่างกันครับผมเพราะว่ามันไปแต่แบบ อย่าบอกใครนะตีป้อมตีป้อม ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเกมอะไรตีป้อมอะ มันไปเล่นอย่างนี้กับมันเลย อืมไม่หรอกผมก็ได้แหละ ชมยาวๆซื้อว่าฟังจะตายแล้ว โอ้โห ตาย ตาย เฮ้ย ตาย ซื้อฟังอึดเมื่อกี้ซื้อฟังโคตรอึด เอากดพีดีโอ้โห กูเนี่ยท่อ อุ้ย มาใช้คอเด็กกันสักรอบดีกว่า แต่เสียดายสุ่มไม่ได้ไม่เจออะตอมิกนะ ถึงจะไม่ต้องกดข้ามก็รู้ผลอยู่แล้ว ก็ตอนนี้ก็สิบแปดนาทีละ <coughs> ก็หากเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ